ลักษณะเชิงคุณภาพของงบการเงินคืออะไร สมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทย ยังได้กำหนดลักษณะเชิงคุณภาพของงบการเงินไว้ในแม่บทการบัญชีไว้ทั้งหมด สิบสี่ ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ความเข้าใจได้ ความเข้าใจได้ก็คือข้อมูลในงบการเงินต้องสามารถเข้าใจได้ในทันทีที่ผู้ใช้งบการเงินใช้ข้อมูลดังกล่าว ดังนั้นจึงต้องมีข้อสมมุติว่าผู้ใช้งบการเงินมีความรู้ตามควรเกี่ยวกับธุรกิจ กิจกรรมเชิงเศรษฐกิจและการบัญชี รวมไปถึงมีความตั้งใจตามควรที่จะศึกษาข้อมูลดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลดังกล่าวถึงแม้ว่าจะมีความซับซ้อน แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจ ก็ไม่ควรจะละเว้นไว้ที่จะแสดงในงบการเงินนะคะ เพียงเหตุผลแค่ว่าข้อมูลดังกล่าวยากเกินกว่าที่ผู้ใช้งบการเงินจะสามารถเข้าใจได้ค่ะ สองนะคะ ความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต้องเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของผู้ใช้งบการเงิน ข้อมูลจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจ ก็ต่อเมื่อข้อมูลนั้นช่วยให้ผู้ใช้งบการเงิน สามารถประเมินเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบันและอนาคต รวมทั้งช่วยยืนยันหรือชี้ข้อผิดพลาดของการประเมินผลการทำงานที่ผ่านมานะคะ ผู้ใช้งบการเงินจะได้ทราบถึงบทบาทของข้อมูลที่จะช่วยในการคาดคะเนนะคะ แล้วก็ยืนยันความถูกต้องของการคาดคะเนที่ผ่านมา มีความสัมพันธ์กันตัวอย่างเช่นค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณและโครงสร้างของสินทรัพย์ที่กิจการมีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ว่ามีประโยชน์ต่อผู้ใช้งบการเงิน เพราะจะช่วยทำให้ผู้ใช้งบการเงินนะคะ สามารถที่จะ คาดคะเนถึงความสามารถของกิจการในการรับประโยชน์จากโอกาสใหม่ๆนะคะ และการแก้ไขสถานการณ์และผลการดำเนินงานในอดีต หรือกิจการมักถือเป็นเกณฑ์ในการคาดคะเนใน ฐานะการเงินของกิจการเอง ผลการดำเนินงานในอนาคต รวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่ผู้ใช้งบการเงินสนใจ และความสามารถของกิจการในการชำระภาระผูกพันเมื่อครบกำหนดอย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อการคาดคะเนได้ โดยไม่จำเป็นต้องจัดทำในรูปแบบของการประมาณการความสามารถในการคะเนจะเพิ่มขึ้นตามลักษณะของการแสดงข้อมูลในงบการเงินของรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีที่เกิดขึ้นในอดีต ตัวอย่างเช่น งบกำไรขาดทุนจะมีประโยชน์ในการคาดคะเนเพิ่มขึ้น หากรายการเกี่ยวกับการดำเนินงานที่มีลักษณะไม่เป็นปกติ รายการผิดปกติจากการดำเนินงานและรายการที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งของรายได้และค่าใช้จ่ายจะแสดงแยกต่างหากจากกันนะคะ ความมีนัยสำคัญ ความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจจากข้อมูลขึ้นอยู่กับลักษณะและความมีนัยสำคัญของข้อมูล ในบางกรณีค่ะ ลักษณะของข้อมูลเพียงอย่างเดียว จะใช้ในการตัดสินใจว่าข้อมูลมีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหรือไม่ ตัวอย่างเช่น มูลค่าของสินค้าคงเหลือ แยกตามประเภทหลักที่เหมาะสมกับธุรกิจ มูลค่าของสินค้าคงเหลือที่ไม่มีนัยสำคัญ ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ข้อมูลจะถือว่ามีนัยสำคัญ หากการไม่แสดงข้อมูลนั้น หรือการแสดงข้อมูลที่ผิดพลาดมีผลกระทบต่อผู้ใช้งบการเงินในการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจ ความมีนัยสำคัญขึ้นอยู่กับขนาดของรายการ หรือขนาดของความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ภายใต้สถานการณ์เฉพาะซึ่งจะต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะคะ ดังนั้นความมีนัยสำคัญจึงถือเป็นข้อพิจารณามากกว่าจะเป็นลักษณะเชิงคุณภาพ หากข้อมูลนั้นถือว่ามีประโยชน์นะคะ ความเชื่อถือได้ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต้องเชื่อถือได้ ข้อมูลจะมีคุณสมบัติของความเชื่อถือได้ หากปราศจากความผิดพลาดนะคะ มีนัยสำคัญและความลำเอียงซึ่งทำให้ผู้ใช้ข้อมูลสามารถเชื่อได้ว่าข้อมูลนั้นเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรม ข้อมูลที่ต้องการให้แสดงหรือ ควรแสดงข้อมูลอาจมีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ แต่การรับรู้ข้อมูลดังกล่าวอาจทำให้ผู้ใช้งบการเงินเข้าใจผิด เนื่องจากข้อมูลขาดความน่าเชื่อถือ ตัวอย่างเช่น การประมาณการค่าเสียหายจากการฟ้องร้องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีอาจขาดความน่าเชื่อถือ เนื่องจากจำนวนค่าเสียหายและผลการพิจารณาคดียังเป็นที่ไม่แน่นอนและไม่สามารถคาดเดาอย่างสมเหตุสมผลได้ ดังนั้นกิจการจึงไม่ควรรับรู้ค่าเสียหายดังกล่าวในงบการเงิน แต่ควรเปิดเผยจำนวนค่าเสียหายที่มีการเรียกร้องและเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องดังกล่าวนะคะ ค่ะ การเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมนะคะ ข้อมูลจะมีความเชื่อถือได้ เมื่อรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีได้แสดงอย่างเที่ยงธรรมที่ต้องการให้แสดงหรือควรแสดง ดังนั้นงบแสดงฐานะการเงินควรแสดงสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของเฉพาะรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีที่เข้าเกณฑ์การรับรู้รายการณวันที่เสนอ รายงานข้อมูลทางการเงินอาจไม่เป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมของรายการที่เกิดขึ้นที่ต้องการให้แสดง ทั้งนี้ไม่ได้มีสาเหตุมาจากความลำเอียง หากเกิดจากความซับซ้อนในการวัดค่าของรายการและเหตุการณ์ทางบัญชี หรือเกิดจากการนำหลักการวัดค่าและเทคนิคในการนำเสนอรายการมาประยุกต์ใช้ในบางกรณีการวัดค่าผลกระทบทางการเงินของรายการบางรายการอาจมีความไม่แน่นอนสูง จนกระทั่งกิจการไม่อาจรับรู้รายการนั้นในงบการเงินได้ ตัวอย่างเช่นค่ะ กิจการมีค่าความนิยมที่เกิดขึ้นหลังจากได้ดำเนินงานมาระยะหนึ่ง แต่กิจการไม่สามารถบันทึกค่าความนิยมที่เกิดขึ้นภายในได้ เนื่องจากเป็นการยากที่กิจการจะกำหนดมูลค่าของความนิยมดังกล่าวไว้อย่างน่าเชื่อถือ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในบางกรณีอาจจำเป็นต้องรับรู้รายการและเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความเสี่ยงจากการผิดพลาดในการรับรู้และการวัดค่าของรายการนั้นนะคะ เนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบ ข้อมูลเป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมของรายการและเหตุการณ์ทางบัญชี ดังนั้นข้อมูลต้องบันทึกและแสดงตามเนื้อหาและความเป็นจริงเชิงเศรษฐกิจ มิใช่ตามรูปแบบทางกฎหมายเพียงอย่างเดียว เนื้อหาของรายการและเหตุการณ์ทางบัญชีอาจไม่ตรงกับรูปแบบทางกฎหมาย หรือรูปแบบที่ทำขึ้นตัวอย่างเช่นค่ะ กิจการอาจโอนสินทรัพย์ให้กับบุคคลอื่น โดยมีเอกสารยืนยันว่าได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายไปให้บุคคลนั้นแล้ว แต่ในสัญญาระบุให้กิจการยังคงได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตจากสินทรัพย์นั้นต่อไป ในกรณีดังกล่าวการที่กิจการรายงานว่าได้ขายสินทรัพย์ จึงไม่เป็นตัวแทนอันเที่ยงธรรมของรายการที่เกิดขึ้นค่ะ